สวัสดี เราอัดคลิปนี้ไปแล้วรอบหนึ่งในรถแหละ แต่เราไม่ยอมแพ้หรอก เครื่องมันรวนเลยต้องอัดใหม่ เราพูดประเด็นนี้ไว้และเราจะพูดให้พวกเธอฟังอีกครั้งว่า คนสวดจักรพรรดิมูกันแบบไหน ปลอดภัย สบายใจหายห่วง ก็ประเด็นนี้นะครับ มันมาจากคลิปก่อนนู้นที่ผมพูดเรื่องว่ามันมีรายการผีที่เขานำเสนอเจ้าบ้านท่านหนึ่งที่เอ่อเรียกง่ายๆว่าไปมูนู่นนี่นั่นหลายอย่าง ซึ่งผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในรายการก็แนะนำว่าทำแบบนี้อาจส่งผลกระทบได้พิธีกรรมนั้นเป็นการในรายการนะ เป็นการปักธูปกลางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในนั้นยังมีฉลับไปในเรื่องของการสวดจักรพรรดิด้วย แต่ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในนั้นก็บอกว่าการแผ่บุญก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลอะไร จึงนำมาซึ่งเรื่องนี้ที่เราอยากนำเสนอว่า อืม คนสวดจักรพรรดิอ่ะควรมูอะไรถึงจะปลอดภัยถึงจะหายห่วง อย่างแรกเลย มูที่ปลอดภัยคือการติดวัตถุมงคลดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล เรื่องนี้หลวงปู่ดูสอนไว้รับรองไว้ว่าการที่เราใช้หรืออาราธนาอาราธนาบารมีของพระพระเครื่องเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะครับ รูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้า รูปลักษณ์ของพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่นำไปใช้นำไปพกพาแล้วจะนำให้เกิดความมงคลความปลอดภัยได้ ท่านจึงให้เราติดเอาไว้ไม่ให้ห่างจากตัว เพราะว่าเราไม่อาจจะรู้ได้ว่า เออ มันจะมีกรรมมีเรื่องราวที่เป็นเหตุปัจจัยที่มาสร้างปัญหาให้เราตอนไหน ดังนั้นอาราธนาเอาไว้ปลอดภัยที่สุด แล้วก็หลวงปู่ท่านก็ให้เราเนี่ยยึดการนำเอาพระไปใช้เพื่อการปฏิบัติ ไม่ใช่แค่เพื่อการพกเพื่อความมงคลเท่านั้น แต่ยังเอาไปกรรมเพื่อการกรรมฐาน เอาไปอาราธนาแล้วต้องสวดมนต์ภาวนารักษาศีล แล้วก็ทานศีลภาวนาอย่างครบถ้วนด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็นำมาซึ่งการมูที่ดีอย่างที่สองก็คือเมื่อเราพกพาวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้มาแล้ว สร้างให้มาแล้ว อาราธนา ให้แล้วก็ต้องเอาไปใช้เพื่อให้เกิดความมงคลได้ มากขึ้นด้วย นั่นก็คือการสวดมนต์ภาวนา การสวดมนต์ภาวนานี่ก็เปรียบเสมือนการที่เราเนี่ยปลุกเสกตัวเองปลุกเสก อธิษฐานจิตพระเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าเราสวดมนต์ก็เหมือนการบรรจุพลังงาน ชาร์จพลังงานดีๆ พลังงานของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเข้าไปอีก โดยการสวดจักรพรรดินี่แหละ สวดพระคาถาเงินล้าน สวดพระคาถาอิติปิโส ชินบัญชร อะไรก็แล้วแต่ ก็จะยิ่งทำให้เรานี้ทำให้วัตถุมงคล นี้มี พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเพิ่มเข้าไปอีก โดยเฉพาะการสวดจักรพรรดินั่นเอง สวดไปแผ่ไปก็ยิ่งดี มากขึ้นได้เป็นทานมากขึ้นด้วย แล้วก็บารมีของ ครูบาอาจารย์บารมีของพระก็จะรวมอยู่ในนี้ด้วย การมูแบบนี้ก็จะยิ่งปลอดภัยด้วย คนสวดจักรพรรดิมูอะไรได้อีก ก็มูในเรื่องของการอธิษฐาน การอธิษฐานในการสวดจักรพรรดิเนี่ยเป็นอะไรที่ชาญฉลาด เป็นอะไรที่เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์มาก เพราะว่าเราสามารถอธิษฐาน เพื่อกำหนดความตั้งมั่นให้สิ่งเหล่านี้เกิดเป็นอานิสงส์ได้มากขึ้น อาทิเช่น เราอธิษฐานเวลาเราทำบุญ คนปกติเวลาเราได้ซองผ้าป่าซองกฐินจากในออฟฟิศจากในแผนกเนี่ยเราจะอธิษฐานใส่ไปยี่สิบบาทอธิษฐานขอให้รวยนะครับ ขอให้ถูกหวยนะครับ แต่คนสวดจักรพรรดิฉลาดกว่านั้น อธิษฐานไปเลยว่าขออาราธนาบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระปัจเจกพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู่หลวงตาม้าหลวงปู่ทวดหลวงพ่อฤาษี เป็นต้นเป็นกำลังของบุญกุศลนี้แผ่บุญกุศลนี้ไปยังสามแดนโลกธาตุแผ่ไปยังภพภูมิทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าเกี่ยวข้องกับเกี่ยวพันกับพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้มีพระคุณผู้มีอุปการะคุณ ผู้อธิษฐานช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาให้ได้รับบุญได้รับกุศลโดยทั่วกันนี่โอ้โหบุญยี่สิบบาทนี่ไปไกลมากเพราะคำอธิษฐานที่เราตั้งมั่นแผ่ไปอุทิศไปนั่นเองต่อเนื่องอีก เก่งไปกว่านั้น ยกระดับไปกว่านั้นอธิษฐานยังไงอธิษฐานให้บุญกุศลนี้ จงเป็นเครื่องสักการะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้บุญกุศลนี้บันทึกไว้ใน กองบุญกองกุศลนี้ไปตลอดทั้งชีวิตให้บุญนี้แผ่ไปยังไพศาลได้ตลอดทั้งชีวิต อ้าว บุญยี่สิบบาทไปสร้างเสนาสนะก็ให้บุญนี้อยู่ในเสนาสนะนั้นสร้างพระก็ให้อยู่ในพระนั้นไปตลอดทั้งชีวิต เหนือไปกว่านั้นอีกเราไม่ต้องทำบุญในขอบเขตของพุทธศาสนาเรา บริจาคเลือดเราก็ อธิษฐานเลย ให้การบริจาคเลือดนี้สร้างบุญนี้เป็นเครื่องสักการะถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายบูชาคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ดู่หลวงตาม้าหลวงปู่ทวดหลวงพ่อฤาษี ให้บุญนี้ ได้อานิสงส์ไปถึงครูบาอาจารย์ไปถึงสิ่งที่เราอธิษฐานไว้อาราธนาอาราธนาไว้ทุกประการและขอให้บุญบารมีของสิ่งที่เราได้อธิษฐานได้ สักการะนี้ อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้เราได้มีความคล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปนี่ไงมูแบบนี้ก็ยิ่งดีใหญ่ และนอกจากนี้ มูที่สำคัญที่สุดของการสวดจักรพรรดิคนสวดจักรพรรดิมูได้อย่างเก่งกาจชำนาญแก้วกล้ามากก็คือการแผ่บุญเราสามารถแผ่บุญโดย แผ่ไปยังภพภูมิทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน แผ่ไปยังกิจกรรมแผ่ไปยัง ไลฟ์สไตล์ต่างๆที่เราได้ประกอบ หรือกระทำในช่วงจังหวะชีวิตต่างๆได้ บางคนมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วผมเชื่อเช่นเรานั่งประชุมอยู่เราก็ อาราธนาบารมีของพระคลุมที่ประชุมต่างๆให้บุญนี้ ความสบายกายสบายใจนี้ ประโยชน์หรือคุณ งามความดีนี้แผ่ไปยัง ภพภูมิที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่อยู่ในห้องประชุมนี้ให้เขาได้รับความสุขความสบายใจ ให้การประชุมนี้มันมีความราบรื่นอย่าให้มีความเดือดเนื้อร้อนใจมาหาฉันเลยนะนี่อันนี้ก็ทำได้หรือเราแผ่ไปเรื่อง กิจการงานที่เรากำลังค้าขายก็ขอให้ภพภูมิทั้งหลาย ที่อยู่ตรงนี้ได้รับอานิสงส์จากการสวดมนต์ภาวนาในการทำบุญในทานศีลภาวนานี้โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แผ่ไปแล้วก็ขอให้เมตตาดิฉันนะเมตตากระผมนะให้ค้าขายได้ดีๆดิฉันจะได้มีเรี่ยวมีแรงในการสร้างบุญสร้างกุศลและก็ทำบุญแบบนี้แผ่บุญแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไงโอ้โหมูแบบนี้ สามสี่ อย่างที่พูดถึงนี้เป็นการมูที่ปลอดภัย มั่นใจว่าอยู่ในขอบเขตของพระรัตนตรัยมีความแนบแนบแน่นในพระรัตนตรัย ไม่มั่วไม่ซั่วไม่สร้างปัญหาอย่างแน่นอน ประมาณนี้นี่เป็นเทคสองที่ฉันอัดให้พวกเธอฟังแล้วนะก็หวังว่าพวกเธอจะได้รับประโยชน์ เป็นคนมูแบบจักรพรรดิก็ไม่ชอบหรอกคำว่ามูเพราะว่ามันสื่อไปในทางงมงายแต่ก็พูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจเอาไปมูได้อย่างดีอย่างแน่นอนสมกับเป็นนักเรียนจักรพรรดินะครับ ไปละ บ๊ายบาย